สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะมาแบ่งปันสูตรเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับ เรามาดูสูตรพร้อมกันเลยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ วันนี้นะครับ 475 วิธีคิด นำ3เลขนี้มาบวกกันนะครับ แต้มรวมของ3เลขนี้นะครับ นำ4บวก7เป็น1 1บวก5เป็น6แต่ที่แต้มรวม6นะครับ3เลขนี้ จากนั้น นำ4กับ5นะครับบวกกัน4บวก5เป็น9ต่อมา สุดท้ายนะครับ6กับ9บวกกันอีกครั้งนะครับ6กับ9นะครับ6ตัวนี้มาจากแต้มรวมของ4 7 5นะครับ9ตัวนี้นะครับก็มาจาก4บวก5เป็น9นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำ2นี้บวกกันอีกครั้งนะครับค่าเป็น5ตัวเด่น ตัวแรกที่ได้นั่นคือ5นะครับ บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับจะได้ที่6เป็นสูตรเด่น2ตัวนะครับจะมา1ตัว เลขออกถัดจาก475นั่นคือ935นะครับ แบบนี้นะครับ2เลขนี้นะครับ มาที่เลข5มาในหลักหน่วยนะครับ ต่อมาข้อที่2เหมือนเดิมนะครับ นำ3เลขนี้บวกกันก่อน9บวก3เป็น2 2บวก5เป็น7แต้มรวม3เลขนี้คือ7นะครับ7ตัวนี้ครับบวกกับ9บวกกับ5นะครับ9บวก5เป็น4จากนั้นนำ7กับ4บวกอีกครั้งนะครับ7บวก4เป็น1 1บวกแต้ม1จะได้ที่2เด่น1 2นะครับ เลขออก1 7 1 2เลขนี้นะครับเข้าที่ ตัวเด่น1มาในหลักร้อย และหลักหน่วยเห็นไหมครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับ ต่อมางวดที่3แต้มรวมของ1 7 1ค่าเป็น แต้มรวม8นะครับแต้มรวม9นะครับ บวกกับ1กับ1นะครับเป็น2 9บวก2เป็น1นะครับ1บวกแต้ม1ใจที่2เด่น1 2นะครับเลขออก3 7 2ตัวเด่นที่เข้านะครับนั่นคือ2มาในหลักหน่วย ต่อมางวดที่4แต้มรวม3เลขนี้นะครับมีค่าเป็น2ต่อด้วยนำ3บวกกับ2ครับเป็น5สุดท้าย5กับ2ครับบวกกัน7 7บวกแต้ม1เป็น8นะครับจะได้เด่น7 8นะครับ เลขออก0 3 7นะครับยังเข้านะครับ ต่อมางวดที่5แต้มรวม0 3 7คือ0บวกกับ2เลขนี้นะครับ0บวก7 7 7บวก0 7เป็น7 8ตัวเดิมนะครับเลขออก เลขออก7 6 1ยังเข้านะครับ ยังติดมา นะครับตัวเดิมยังติดมาอยู่ ต่อมา งวดที่5งวดที่6นะครับ เขาติดกัน5งวดนะครับ งวดที่6แต้มรวมของ3เลขนี้นะครับค่าเป็น4นะครับ บวกกับ7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวกแต้ม1เป็น3เราจะได้ตัวเด่นที่2 3เลขออก2 5 8ซึ่งก็ยังเข้านะครับ ยังเข้าอยู่2เลขนี้ครับติดมาที่เลข2มาในหลักร้อย ต่อมางวดที่7แต้มรวม2 5 8นั่นคือ5บวกกับ2เลขนี้ครับ2บวก8กันก่อนนะครับ2บวก8เป็น0 5บวก0เป็น5 5บวกแต้ม1เป็น6เราจะได้ตัวเด่น5กับ6นะครับ เรามาดูนะครับเลขออก2 3 5ยังติดมาอยู่นะครับ2เลขนี้ ติดมาที่5นะครับมาที่หลักหน่วย ต่อมา งวดที่8นะครับ แต้มรวม2 3 5นะครับค่าเป็น0นำ0ตัวนี้ครับบวกกับ2เลขนี้2นี้บวกกันก่อนก็ได้นะครับ2บวก5เป็น7จากนั้นก็ค่อยมาบวกกับแต้มรวมนะครับ จากที่7 7บวก1เป็น8ได้ตัวเด่น7 8นะครับเรามาดูเลขออก0 6 8ยังเข้านะครับ0 6 8งวดที่ผ่านมายังติดมาอยู่นะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็เป็นสูตร2ตัวมา1ตัวชัวร์ๆนะครับ เรามาดูของงวดใหม่กันเลยครับ ก็ นำ3ในนี้บวกกันนะครับ แต้มรวมของ3ในนี้คือ4 4บวกกับ0บวกกับ8นะครับ8 0บวก8เป็น8 8ตรงนี้ครับบวกกับแต้มรวม ที่ได้นะครับ จะเด่นที่2ตัวแรกคือ2ครับบวกกับแต้ม1เป็น3งวดใหม่เราจะได้ตัวเด่น2 3นะครับ เราลุ้นกันนะครับ2 3จะติดมาอีกไหม ก็ตามนี้นะครับก็อันนี้พร้อมกับสูตรนะครับ วิธีคิดก็นี้เลยครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็เข้ามาติดกันทั้งหมด8งวดนะครับ8งวดไปแล้วนะครับ ถ้า สมาชิกถูกใจ2เลขนี้สามารถที่นำไปจับกับ คู่อื่นก็ได้นะครับ2 3นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ จะมาได้ไหมให้รอลุ้นนะครับ ของงวด17มกราคมปี65ก่อนในคลิปถัดไป อาจจะมาเทียบโชว์ในส่วนที่เป็น หลัก10บนนะครับก็จะใช้สูตรใหม่ ก็มี4สูตรนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เป็นหลัก10บน ก็ ติดตาม ได้เลยนะครับสามารถติดตามไว้ได้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อที่ไม่พลาดนะครับ ก็จะลงให้ ดูกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามากดไลค์ และคอยติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ